ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษโดยนายนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับ พาณิชย์ภาคอีสานตอนล่าง จัดมหกรรม Esan Trade Fair 2024 ระหว่างวันที่ 24 มีนาคม ถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ เพื่อยกระดับ
และก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะคะก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับท่านที่
เสริมสร้างเศรษฐกิจรากฐาน สินค้าของภาคอีสาน เศรษฐกิจของกลุ่มลุ่มน้ำโขง
ร่วมเป็นสักขีพยานในช่วงของพิธีเปิดกันได้เลยนะคะและภายในงานครั้งนี้ค่ะเราก็มีทั้งทางด้าน
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยมีพ่อค้าแม่ค้า นำสินค้าอาหารเสื้อผ้าอาภรณ์ เครื่องประดับ มาแสดงและจำหน่ายมากกว่า 110 คูหา พร้อมกันนี้ยังได้มีสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงติดพรมแดนกัน อันได้แก่ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และจากราชอาณาจักรกัมพูชา มาเปิดแสดงสินค้าและจำหน่ายภายในงานนี้ด้วย นอกจากสินค้าในจังหวัดศรีสะเกษที่ขึ้นชื่ออยู่แล้ว โดยในงานนี้ได้มีนายชัยยง เมธาสุรวิทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเดินทางมาเป็นประธาน ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนในจังหวัดศรีสะเกษมาร่วมให้เกียรติ มาร่วมเปิดงาน มาร่วมเดินช็อปชิม ดูบูธอาหารบูธสินค้าต่างๆ
ได้ขนทัพทางด้านของสินค้านะคะซึ่งเป็นของดีของเด่นและก็เป็นสินค้าอีสานทุกจังหวัดเลยค่ะพี่แอน
พร้อมมีพื้นที่ให้นั่งชม ชิลๆ สบายๆถ่ายรูปกันแบบเก๋
ใช่ครับ
ค่ะเรียกได้ว่าทั้งอาหารการกินค่ะข้าวของเครื่องใช้ผลผลิตทางการเกษตรไม่เพียงแค่เฉพาะในเต็นท์ของเราเท่านั้นค่ะ
ๆงานนี้ จัดทุกวัน โดยเฉพาะเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง เวลา 21 นาฬิกาทุกวัน นอกจากการเปิดจำหน่ายสินค้าแล้ว ยังมีการแสดง และมีศิลปินชั้นนำของประเทศมาเปิดมินิคอนเสิร์ตในช่วงเย็นทุกวัน เริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาท่านจะได้ชมพบสัมผัสศิลปินที่ท่านชื่นชอบ เป็นการเปิดคอนเสิร์ตให้ชมกันฟรีทุกวัน
2024 at ศรีสะเกษค่ะ พร้อมทั้งนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการค่ะ ตลอดจนถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยที่ให้เกียรติมาร่วมงานใน
ผู้ประกอบการขอกราบขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านชัยยง เมธาสุรวิทย์ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมค้าชายแดน การแสดงและจำหน่ายสินค้าเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้านภายใต้ชื่องาน Esan Trade Fair 2024 at จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ สืบเนื่องจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เล็งเห็นความสำคัญ การเสริมสร้างศักยภาพทางการค้าการลงทุนของจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงได้จัดทำโครง
หลังจากท่านนครบุตรดีวงศ์พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษได้กล่าวรายงานต่อท่านประธาน
สินค้าดีสินค้าเด่นค่ะของทางจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือเอาง่ายว่าเป็นของดีภาคอีสานทุกจังหวัดเลยค่ะพี่แอคะเรียกได้ว่าทั้งอาหารการกินค่ะข้าวของเครื่องใช้
ท่านรองผู้ว่าชัยยงเมธาสุรวิทย์ ก็ได้กล่าวเปิดงาน
ชายแดน จัดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าเชื่อมโยงประเทศเพื่อนบ้าน ภายใต้ชื่อ Esan Trade Fair 2024 at จังหวัดศรีสะเกษในวันนี้ งาน Esan Trade Fair 2024 at จังหวัดศรีสะเกษในครั้งนี้จะเป็นการยกระดับเศรษฐกิจ ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือให้มีความเข้มแข็ง
3 2
3 2 1และนี่คือนะครับ Esan Trade Fair 2024 at ศรีสะเกษครับ
โอ้โห ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะนี่คือความร่วมมือค่ะ ทั้งจากทางสำนัก